เขาก็หุ่นดีอยู่แล้วนะ
เอาเหรอคะหรือว่าอยากผอมกว่าเดิมหรือเปล่า
อันนี้ออกแนวจะไปต่อด้วยนะไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ยังมีส่วนได้ส่วนเสีย
บุญจะส่งให้เราสุขใจใช่ไหมคะวันนี้
เราสุขใจกันอยู่แล้วค่ะ เรามาทำบุญร่วมกันชาติหน้าเราได้เจอกันอีก
ใช่ค่ะ
พี่ไม่รู้มันแอบจิกไม่มีการจิกเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
นี่คือปกติของเขาใช่ใช่
No ไม่มีไม่อย่าสร้างประเด็นอย่าสร้างประเด็นไม่มี issue กันค่ะ
เราไม่ได้มีสิทธิ์เลือกที่เราจะยืนอยู่ตรงไหนจริงๆก็จะมีพี่ๆเขาจัดที่ให้ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้ถือว่าเป็นการมาคู่กันเลยคือไม่มีเกาลงเกาเหลาอะไรกัน
มันไม่เคยมีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะมันคือทุกคนคิดเต้ากันเอง
ใช่ใช่เหมือนแบบโยนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้เราเกาเหลากันเองแต่จริงแล้วไม่มีอะค่ะ
ชอบกินเส้น
ชอบกินเส้น เส้นหมี่ที่เส้นอะไรอ่ะ
วุ้นเส้น
อาจจะเป็นเพราะว่าบุคลิกของเราเนี่ยค่ะที่ดูแบบว่าเหมือน
ไอ้เป็นสาวที่แบบ self-confidence สูงอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงก็ได้เราไม่ได้เอามงกุฎมา ไม่หรอกค่ะมีว่ามันแบบ คือพอมันเป็น issue ที่ sensitive แล้วพอทุกคนเล่น issue ที่ sensitive มันก็เลยอาจจะทำให้แบบเหมือนมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริง ๆ แล้วเราไม่ได้ร่วมงานกันมาหลายครั้งเนาะคือเราก็แบบไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ว่าจริงๆเราก็คุยกันทางโทรศัพท์หรือว่าไลน์กันตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นต่างๆนานามันไม่ได้แบบมันไม่ได้รุนแรงหรือมันเหมือนที่ทุกคนเข้าใจหรือมันที่มันออกมา
ไม่ได้ถึงขั้นที่เราจะต้องมานั่งจับเข่าคุยกัน
มันไม่มีอะไร
ไม่มีใครซีเรียสเลยค่ะสักคนเดียวกับข่าวนี้
พี่คิดจะแย่งเหรอ พี่คิดจะแย่งน้องเหรอพี่ทำกับน้องไม่ได้หรอก
เดี๋ยวแย่งอะไรหนูไม่ได้มีอะไรให้แย่ง
ชอบตรงนี้แหละ
แล้วก็ก๊อฟใครรู้จักกันมาก่อนคะ คนนึงก็บอกว่ารู้จักก่อนคนก็บอกรู้จักก่อนใครรู้จักก่อน
ใครรู้จักก่อน
หนูรู้จักน่าจะ3 ปีคือรู้จักจากการร่วมงานกันค่ะ
พี่มีเข้าใจผิดเองอ่ะเต้าข่าวเองว่ารู้จักเขาก่อนอ่ะ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะคือเวลาไม่พูดอะไรมันก็แบบ เราทั้ง3คนไม่ว่าจะเป็นแซมเอยมี่เอยกอล์ฟเอยเราจะพูดกันด้วยความแบบสนิทใจแล้วก็ไม่ได้มีความลับอะไรกันเพราะฉะนั้น
แต่ มันสนิทกันเกินไปจนแบบคืออย่างให้สัมภาษณ์แล้วก็ให้สัมภาษณ์แบบสนิทแต่คนอื่นเขาไม่รู้
เขาไม่สนิทกับเราด้วยไง
ก็
โลกนี้ต้องมีแค่เราแค่3คนเธอกับเขาและรักของเรา
ปกติที่เราพูดกันแบบแรงๆอะไรอย่างนี้แล้วใช่ไหมหรือยังไง
จริงๆเราก็พูดปกติเราไม่รู้สึกว่ามันแรง
คือมีว่ามันไร้ความแอปมากกว่าค่ะพอไร้ความแอปหรือไร้ความแบบ อิจฉาหรือริษยาอะไรกันมันก็จะออกมาแบบธรรมชาติแบบนี้อะค่ะเราไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเราอยู่ในครอบครัวเดียวกัน
แอบ
นี่คือแบบ คือเราเห็นเขามาตั้งแต่เด็กอะแล้วเราก็รักเขาเอ็นดูเขาแล้วก็กอล์ฟก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาเรามีอะไรเราก็จะเตือนเขาบางครั้งมันอาจจะดูซีเรียสมากหรือว่าซีเรียสน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราก็หวังดี
ก็แล้วแต่เรื่อง ใช่จริงๆไม่มีเกาเหลาหนูยังไปนอนบ้านพี่มี่เลยจริง
ใช่ไหม เออใช่แกชุดนอนมาคืนหรือยังอะ
หลังจากมีข่าวมาได้คุยกับกอล์ฟกันหรือยัง
ในส่วนของคุณชายกอล์ฟเนี่ยนะ
ๆซึ่งตอนนี้ดูหล่อมาก
จริงๆหรอ ก็โอเคอะ
ก็เฉย
โอเค ในส่วนของคุณชายกอล์ฟนะคะก็ตามทางเข้าไป <laughs> ก็แล้วแต่กอล์ฟละกันก็จะไปห้ามเขาไม่ได้นะเขาจะพูดอะไร
เออเขาว่าเรา
เรามีไลน์กลุ่มค่ะเรามีไลน์กลุ่มค่ะก็จะโดนประณามตลอดเวลาค่ะว่า เธอ หายใจแล้วคิดหน่อยไหม <laughs> ว่า
ๆใช่ใช่ใช่
เธอจะพูดอะไรค่ะแต่จริงๆ
ก็พี่มี่จะเป็นคนเหมือนคอยเตือนคอยสอนน้องๆตลอดอะไรเงี้ยค่ะเพราะ
กอล์ฟจะไม่ส่งเป็นคำพูดกอล์ฟจะส่งเป็นสติกเกอร์ ถูกไหม
ใช่สติ๊กเกอร์
คือเวลามันจะโดนลุมเนี่ยมันจะ
เขาก็จะเงียบ
เขาใช้ศัพท์ว่าเผือกแล้วกันนะ <laughs> ว่า คือเวลาโดนลุมแล้วก็จะเงียบจะหงอยแล้วตอนหลังเขาก็จะฮึดขึ้นมาอีกเป็นแมนขึ้นมาแล้วก็จะอยากจะพูดอะไรก็พูด
อืมใช่ใช่
แล้วส่วนตัวของแซมมี่มีอะไรงอนก๊อฟเปล่าไหม
จริงๆแล้วมันเกิดจากการเข้าใจผิดกันมากกว่าค่ะหรือไอ้เรื่องที่แบบว่าหึงหวงกันคือ อย่างที่บอกว่าหนูไม่เคยบอกว่าหนูเป็นแฟนกับเขาแล้วก็ความสัมพันธ์ก็ยัง
อ่ะแล้วเป็นอะไรกันอ่ะ
นี่ไงกำลังจะพูดเลยอ่ะ
อ๋อ
โอ้ก็ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมค่ะเป็นพี่เป็นน้องก็ยังแบบเหมือนครอบครัวเหมือนเนี่ยเหมือนมี่กับพี่มี่แต่ว่าอันนั้นเขาเป็นผู้ชายไงมันก็เลยอาจจะมองไปทางในชู้สาวมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะจริงๆแล้วไม่มีอะไรแล้วก็ไอ้เรื่องหึงหวงเนี่ยคงไม่มีแน่นอนนะคะ
เพราะว่าเรายังไม่ได้ให้เขาเป็นคนพิเศษขนาดนั้นใช่ไหม
ก็ทั้งสองคนแหละค่ะยังไม่ได้มีใครให้กัน อะไรอะคะ
เป็นการหลุดเฟรมให้
ค่ะ
ก็คือมีว่าเรื่องทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยค่ะมันเกิดมาจากการที่มีไปถ่ายทำรายการกันทั้งครอบครัวแอมเนี่ยจะมีสมาชิกลูกๆ4คนค่ะได้แก่แซมมี่เอมี่กอล์ฟและไออภิสดาค่ะซึ่งในเทปนั้นไม่มีน้องพอดีแต่บังเอิญว่าน้องถ่ายละค่ร
ไอ ใช
on air อยู่ซึ่งพวกเราก็ดูกันตอนขากลับเรื่องไฟหวนของน้องที่เล่นดีมากเลยอ่ะ
อืม อ๋อ ไม่จริงๆก็น้อยใจแต่ว่าไม่ได้น้อยใจว่าแบบทำไมพี่ก๊อฟไปหรือไม่
ชมกันเอง ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของชู้สาวมันคือน้อยใจแค่ว่าน้องเป็นหนึ่งเป็นลูกคนเดียวที่ไม่ได้ไปในกลุ่ม
เลย ใช่
ทริปนั้นเอง
ใช่แค่นั้นเองคือเหมือนเด็กๆแล้วเหมือนแบบคนอื่นไปเที่ยวแล้วเราไม่ได้ไปเที่ยวอะไรแค่นั้นเอง
เขาไปทำงานกันนะคะน้อง
ก็ทำงานแล้วก็ได้เที่ยวไง เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเป็นเรื่องปกติค่ะหนูจะโดนแบบนี้ตลอด
งั้นแสดงความรักว่ายังรักกันเหนียวแน่นนิดนึงค่ะไม่ตัวเกาเหลา
ต้องกอดกันอะไรอย่างเงี้ยหรอ อาบน้ำไหม
ตื่นเช้าก็เลยไม่ได้อาบ
โอเค
โอเคค่ะ ฟินเวอร์ขอบคุณค่ะ
เอาไปจิกหน้าค่ะเอาไปชอบไปจิกกัน มาข้างหลังจิกกันล่ะข้างหลังจิกล่ะ
กอดโชว์นะคะ
การ แอบหยิกนะจริงๆอ่ะ
บางทีกอดโชว์ไม่ได้หมายความว่าเรารักกันเสมอไป นะ
ถ้าคนสนิทกันจริงๆจะ
ทำไมอ่ะทำไมเราต้องจับผิดเขาอะ
อันนี้จับผิดค่ะเขาแสดงให้เฉย
นะคะว่ากันไปก็ไม่มีอะไรนะคะ ที่สำคัญคือผู้จัดการดูคิวคนเดียวกันด้วย ผู้จัดการก็ไม่น่าทำให้เรื่องราวแบบไม่ดีเกิดขึ้นในเด็กเด็ก
ค่ะ จะได้ออกเยอะๆไงอีเวนต์
นะคะ ไปที่สาวชมพู่
ไปหาสาวอารมณ์ดี
นะคะ เห็นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่